สวัสดีครับผมสวัสดี จากช่อง YouTube นะครับยอยักษ์มิวสิคครับ วันนี้นะครับผมจะพาท่านผู้ชมนะครับ มาดูการ มาดูโครงสร้างนะครับเวทีของทีมงานจินดามิวสิคครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ ก็ไปดูกันเลยนะครับ ก็ นี่ครับก็ประมาณนี้นะครับ ครับ ตอนนี้ก็กำลังตั้งโครงนะครับ ทา ทาสีนะครับ ทาสีโครงนั่งร้าน โครงเวทีนะครับผม นะครับ
หม้อ
อันนี้ก็ คนทานะครับ คนทาสีนะครับก็
วันนี้เยอะได้ขี้โม
เออ นะครับโครงเดิมมันก็ขึ้นสนิมมั่งอะไรมั่งนะครับนี่ ก็เลยต้องทาสี เออหน่อย อันนี้ก็ทาสีนะครับ เตรียมออกงานนะครับ
มีงานครั้งแรกในรอบ ยี่สิบ ปี
เออ <laughs> ครับ ก็โครงสร้างก็มีประมาณนี้นะครับ เนี่ยครับ เวทีนี้นะครับ สิบสองเมตรนะครับผม
ได้อาตอบ
ก็ถ่ายอยู่ตัว
อ๋อสักสามชั่วโมง
เออ
วันนี้ได้เจ๊คนสวยมาช่วยใช่ไหม
ใช่ <laughs>
โอ้โห เจ๊คนสวยมาช่วยทานะครับ
นี่ครับหัวหน้าวงอยู่นี่เลยนี่
นักร้องครับนักร้องประจำวงครับวันนี้ตกงานครับ ให้มาช่วยครับ
สวยงาม สวยงาม